เช้าวันนี้เป็นข่าวดีเลย
อา ข่าวอะไร
สำหรับหนุ่มเชนธนาหรือธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์ค่ะ
ค่ะ อา ทำไม
ซี อี โอ Amado ของเรา
อืม
คือเขาเนี่ยนะได้ประกาศข่าวดีว่าจะมี baby เพิ่มแล้วจ้าได้แฝดสาม
มีเบบีเพิ่ม แฝดสาม
ใช
โอ้โฮ
่
ตายแล้วท้องคุณภรรยาไปโตขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นั่นน่ะสิคือนี่ไงตามรูปเลย
<chuckles> แฝดสามเลยนะ
คือจะเป็นคุณเชนใช่ไหม อุ้มน้องสองคน
ค่ะ
แล้วก็บวกด้วยภรรยา แล้วก็เท่ากับเซเว่นก็คือเจ็ดคน โอ้โห
โอ้โฮ เยอะมาก ๆ เลยอะ
เยอะมาก
คือ
คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีการคุยกันในครอบครัวอยู่แล้ว ว่าอยากจะได้ลูกห้าคน
ค่ะ โอ้โฮแล้วก็คือได้พอดีเลย
ก็คือสมใจเลย โดยหนุ่มเชนเนี่ยโพสต์ภาพภรรยากับลูกอีกสองคน พร้อมแคปชั่นประกาศข่าวดีว่าข่าวดีมาแจ้งเพื่อนๆพี่ๆครอบครัวและทุกคนที่ยังติดตามแวะเวียนมากดไลค์กันครับ Space กับ Stella กำลังจะมีน้องเพิ่มอีกสามคน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มหัศจรรย์สำหรับชีวิตเขา ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่า success มาก ๆ เลยนะ เป็นทั้งนักร้อง
ค่ะ
ทำธุรกิจ ได้แต่งงานและเป็นปัปป๊าด้วยเนาะ ได้ออกทีวีเจอคนทุกวันเลยคุณดูไหมอามาโดมีมาพูดทุกวันเลย
ใช่
ใช่ก็เรียกได้ว่าเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจว่าเขาเนี่ยทำดีมุ่งมั่นมาตลอด
<chuckles>
การเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเนี่ยพ่อที่ดีเจ้าของบริษัทที่ดี จะเป็นการตอบแทนทุกการสนับสนุนจากทุกคนที่ดี วันนี้ครอบครัวสมบูรณ์มากๆ หากทำธุรกิจสำเร็จตามฝันจะช่วยเหลือสังคมต่อไป
โอ้โฮ
โอ้โห เรียกได้ว่า แฮชแท็กครอบครัวภูโชคอนันต์เนี่ยติดเทรนด์เลย
คือหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดี
ใช่ค่ะ
มันหายากนะแฝดสาม อะไรแบบเนี้ย